รวยบ่ให้ช่วยจะเถื่อแล้วทนให้ถือเลขเด้อสามตัวมื่นนี่อย่าให้ผิดวังเงินบ่มื่นอย่าให้ผิดวังในมื่นฮะเออบ่บ่ให้ผิดดอกมื่นไม่ได้ไปใช้ดอกมื่นทีไปหาไม่ใหญ่เฮี้ยมื่นไปให้ได้เนาะเออเจ้าเขาจะไปซื้อแมตอันนั้นเลยแมตข้าวโพดมาปลูกกันเด้วคอมวังเฮาจะเฮ็ดและประเทศบ่ได้นี่เขาหัวควันไหมโอ้ธรรมดาไปประเทศพอดีอันพอดีเขาหัวควันไหมเฮ็ดและเฮ็ดให้ได้พุทีิเป็นแบบนักเนา ไอ้ยี่พี่น้องนี่ก็มาหอดพื้นที่เฮือนตูมีแล้วพี่น้องโอ้ยเบิ่งพื้นที่เฮือนตูมีพี่น้องนาอยู่นา,นาสมเลยพี่น้องเด้อโอ้โหสุดยอดพี่น้องปลูกกล้วยโอ้ลายย่างพันปลูกของอยู่ของกินพี่น้องโอยี่เด้อเฮือนเพิ่นพี่น้องเฮือนตูมี ปดดนังญปุ่นพี่น้องเห็นไหมะเปันเดินวัดพี่น้องเบื้งเฮือนเพิ่นปันเดินวัดเพิ่นเห็ดโอ้คนนี้มักสะอาดสะอางพี่น้องเอ้ยเบ่งเอาเบื้งเพิ่นเพิ่นตัดใบคักัวอ่าดอกแค บงดอกแคร์บปช่งกินดอกแคร์น่ไปช่งกินนี่ปอทุลึกแท้เนี่ฮะเจ็บอะไรมกินุ้งนั่นนี่มันกินได้เนาะป้อมันจับหุนมันหักมันจับกลงเนาะเจ้าอาลัก่ใหญ่ในใจฮะเาบลักยงใหญ่ใหญ่มัดเช้โรดมัดขึ้นฮุบขึ้นข้างบนมาเลยปบงัวเห็ดต้นดอกแคร์เนพี่น้อง พี่ลึกแบบเก่งเนาะพักพ่นนี่พักป่ากเบ่งอนอยู่ตูมีนี่เออด้วยพนยังนังกาขักอ,าอ,าอนี้บอลอยู่น่อยใช้มะกรูด้วยบุ๊มมีมะกรูดสุกบ่ใช้รถเทปคันหนึ่งเลยจ้ะ รถเทพคันหนึ่งอะป้าอยู่บนบมันห่มูห่เออจได้เงินาาแปลงอแปลงองคันเลยเต้ฮาเตู้ทีี้กออชมรับับเชมเนเขาใ่ไข่มันขาดกะเล็ดแล้วกระเล็ดกระเล็ดจราวีมันหมดเลยดิมันขาดกระเล็ดล้วป้าเท ว่าชิมาเกาะเกยให้เจ้านี่ยพอได้เกาะเนาะเออมีเวลาก่อนมาเกาะมาเกาะบอนเกาะทางใดเนี่ยมาเบิ้งดูเกาะเกาะทางนั้นแล้วทางตะวันตกเกาะทางใดนานาบ้านกระเม็นเกาะทางนี้นะเนี่ยเกาะมุมนี้แล้วเนี่ยพอดีเลยเนี่ยมุมนี้เลยวเนี่ยใช้โลดนี่ประเทบันไดขึ้นทางนี้มาต้องขึ้นทางนั้นเลยได้ได้ได้เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันได้ไหมเกาะมาทางนี้พอดีห่ม เปน็นบันดังไฟนี่นี่ออโอ้ขาปันยังโอ้จะเลี้ยงแล้วต้องตัดขามาลงแล้วนี่ออตัดลงนี่แห้งําลงแล้วของ,งเรานี่ยบาตามนักตัดลงแต่ทางนั้นทางนี้ทางนั้นเ่ได้ตัดจะเอาขึ้นทางนั้นจนังเนาะเออแล้วแล้วเขาจะไหวจะยุทางนั้นขึ้น ยกทั้งนั้นขึ้นบัวว่ายกขึ้นในน้ำมันชิล่ะขึ้นบนั้ลงมันได้เลยขึ้นนเลยาะว่าเฮือนบนโเาะมาอ่านเหือว่าเฮือนเนี่ยมันตัดผิดเลยด้ปนหยกถือบอทเพียงจุดเลยโลดนะมันเป็นลังเพียงเลยเออลังเพียงเลยบวว่าน้ำมันทิไลบ่สบ่แรบ่ไหลแล้วพาน้ำบ่ไหลนะ เดี๋ยวกันยังบาดบาดมันหอดมามันก็เปื่อยออกยันต์ตะนามมาไหลเนาะเอาขึ้นทางนี้เชี่ยวขึ้นบ่ไหลบนใดแล้วประมาณคืบหนึ่งนี่ประมาณคืบหนึ่งพ้นผ้าเขาพี่แล้วมันไหลหลามลงผุดสำหางลีปลาสำหางลีเต๋ก็ไม่ได้ซีดอกไม้อื่นกัปกติเวิร์บิงพี่น้องบันยูบันกินตูมีบ่ ปัดกวาดชูมือบ่นี่ฮะปัดกวาดชูมือบอปัดลายมือเร็วคือบอเก็บเกี่ยงคักใช่จ้ะเบิ้งพี่น้องเอ้ยจะมันเราดุเรามันพี่น้องบอนอยู่บอนกินบอนเดินวัดมาพอได้พอไงมีนี่ว่าคือคักยินบอหาจากได้ดอกแคร์นี่ดอกแคร์นี่เดี๋ยวหาทุงเก็บให้หนึ่งเด้อ เดี๋ยวใั้เจ้บเก็บให้เออเออถอข,ขักขักพื้นที่เราอยู่พี่น้องมาต้นดูต้นนี้พี่น้องขักรีเห็ดเสาเนาะจิเกาะเกยให้พ่นนีพี่น้องออพอได้ดังไฟโอ้ยปวกขึ้นเลยเนี่ยเอนเนี่ย ปบางพยายามบุกเลยบังสบายดีสบายดีอ่าสบายดีคลิปดอกแคสบายดีโคกดอกแคนี่แหละผู้ชาวจังบวมาไก่ฮะเจ้าเจ้ามีแต่แค่ผู้ชาวตลอดเนี่บิ่งแบ่เห็ดจนหมดเลยใบเนาะโอ้ยมั็นหม่นีแล้วโอยมันเที่ยวคือจะคอยตัดอันนี้มันบวชหายมันขึ้นไปไก่แบ่หนึ่เก่งคอยมึงนี้มันเห็ดหนี่งจนเซ็ตเอาไปสังหมัดมันกลมามันตีนเหยียบลงเนี่ยเอาไปปลูกดอกวะเนี่ยเนอะ ดอกอันนี้ยได้กดอกดาวเรืองมันออกปะเอาลูกแล้วมันก็ออกแล้วบางเดี๋ยมันขูดรูดออกมาดอกดาวเรืองปลูกให้มันงามเนาะมาตัวมีเก็บดอกแคร์พี่น้องปลูกใทั้งหน้าบ้านปลูกงามเลยเนาะปลูกไว้ทำงามอ่าเตะคักคักบอลอยู่ บ้าฟอปูวไว้เป็นบมุญเป็นชาตเขาออกห้ปูเขาลงวัดลงว่าเนาะเขาทานหนวไม่ตอก,ปตก,ตกเป็นได้น้ามอดหรือบ้านามฮะยังยังยบ่เป็นได้ข้าวกินมดหรือวาา่าข้าวฮะยั้งยังยังขันมดก็บอกเลย,เยลจะมาแล้วมดจะาขาวมดปลีอยู่ใช่ นี่นะเขาบ่ให้เดือนรอดน้ำเข้าดอกนั่นเองอ่ะลอยๆปลาใบแกงใส่ปลาคอเ่าหนึ่งบ่อหนึ่งไปนะเขาหนึ่บ่อทีถือเขาไปใช่เขาใช้กินน้ำเจ้าไรบ่อหนึ่งจะบ่อหนึ่งห้เจ้าเอานี่วะเอาตัวมันตัวตัวใดมันแก่เราต้องเอาปล่อยให้มันเป็นมากปล่อยมันเป็นมากเลยจะเอามากมันมากาก็ได้เออเอาตัวนั้นที่มันอ่อนอยู่เอาตั้มันอ่อนตัได้แก่ปล่อยให้มันมากเลยเดี๋ยวมากมันแก่นี่จะเอาไปชักอยู่ขั้นก่อน เน่ต้มง้อมมากินอยู่มันเอามากมันไปกาทำใจสิกากินยังมันนี่กินยังมันมือมันนี่ยังบนท่านได้เ็ดกินเ็ดอยู่ได้เท่านั้นต้มแล้วบ่กบนะฮะยังแล้วจะวางไว้ต้มกบเชากบเอาเจ้าคือบ่วไว้ดอกแคร์ต้มเชกบบ่ได้แบ่งไว้รถบ่บ่บ่ฮะเขาบ่เอาเล้บ่บ่เขาบ่เอาดอกแคร์ต้มเชกบได้กินกับป๋อกบ นึกว่า<บ>คนนึกนี่บ่บบบคนนึกว่าเจ้าบอสบายคนเราแวะมาถามาคนึกว่าโอ้ตุ่มีเป็นยังเด้ว่านัดกันแล้วคือบอมา <laughs> ว่าคนก็ขี่รถมาถามเมื่อไรยันว่าเป็นใครเป็นยังน้าขอบใจจ้หลายแล้วของใดรถเลยก็แล่นมาทามเบิะะังบ่คนก็ย่านเจ้าเป็นจังดันซี่ก็เล่นมาเบิังไก่เนาะเอามาเนีเ่ยโบไก่เนาะเอามาแล้วไปปล่อยจักจักโถสามไก่แม่สอง ปูตัวนึงมันมันบดได้กันบกกับไก่ผูบอมันยานมันยังน่อยมันยังน่อยมันยานตัวเขาเดียวมันน่อยอ้ก็มันไงมันเตะกันะเห็ดกินได้ไหมขำเลยคือดังฟืนดังไฟมันโ่ออกินนขำเลยเนี่พี่เันจะเฮกินกินมันพี่ดังอยู่พี่ก็ได้ไฟฮะ เต้ามันอูดเจ้าพองดังอยู่นี่เลยนี่มันเป็นเรื่องมันโบราตัวบรมเห็ดพี่น้องตะกี้มันหกต้นอันนี้คือว่าต้นเงาะป่าเด้อพี่น้องเด้อถ้าบ้านท่าอ้นว่ามาไข่เขาเงาะป่านี่ดังมงนี่ไฟนี่เออเอามงนี้รถเห็ดอยู่เห็ดกินนี่แม่นโอ้ไก่ขี่ได้ไก่พวกนี้มันขี่ขยับไปพุ่นอีก มันนอนทูกที่มันนอนที่มันใหญ่กันมันมันใกล้กันแล้วมันต่อดกันไก่อะไรโตอยู่วะจะโตไก่อะไรเอาไก่ชามสีโตนั่นแล้วจะพาก้อนตัวนี้เหรนจะพาก้อนจังไนเจาเจ้าะน้อเพิ่นไปกับหมู่เพิ่นไปเลยว่าสิไปทำผู้เช้าคนนี้นะวะทำผู้เช้าใช่เอาสว่าขันว่าเพิ่นไปพุ่นนะวะ บบเห็นเจ้าเคยเหายจีไปมันก็บุมีผู้ไปว่าอันกับผู้สาวแล้วอ่ะคอยกับบรสบายเป็นใครนนั่นแหละจัวงว่าบรสบายอยู่ว่านนี่ก็จนนอนไม่น,นี่<บ>คอยกับเราเห็นอย่างเหมือนมือจีบไปอันนี้ก็จีไปอาอ้าอ้ายนั่นเลยเป็นใครอคอยกับนึกว่าเจ้าบรสบายก็เลยแลนไปเบิังเจ้าอ๋อๆยขอบใจขอบใจขอบใจหลายแหละ แล้วว่าไปซื้ออันนั้นไปไปซื้อโซล็อกรถเลยพระอยู่ผู้เดียวเด้ซื้อโซล็อกรถนําแล้วก็แวะมาเบเบิ่งเจ้าแม่นๆๆซื้อโซอยู่หันเวียดเอาโซับกระจด้เออกระจล็อกรถเพราะว่าเฮาอยู่ผู้เดียวนึงอยู่ป่าอยู่ดงเอไปแล้วไดสิบ่มีตีนยางไปหาผู้สาวเด้เนาะของเฮาแม่นบ่เขาเอาแล้วบ่มีตีนยางหาผู้สาวแล้วเฮานี่ แล้วซาดแล้วบักกองดังแล้วเนาะขั้นออกไปตัวนี้เลยโอ้ยคอยกบ่มีทางแล้วบาทนี่คนหอบโบอยากไปน้ำเจ้าพูดเลยฮ่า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 ผมังไปขาดตัวนี้แล้วแล้วโอ้ยสิไปใส่ไดเบิ้ดไม้เบิ้ดมือแลยเบิ้ดตัวนี้แล้วบาทนี่มันลมดังไฟมันลมพัดปฏิพัดว่ามันบังดอนเนาะแม่ ดังมงนี้ก็ได้ี่จะไปดังตรนตารางเทียงฮะมันอูดตัวเองโอ้ยมันอูดเครื่องเขาอืมมันอูดเครื่องนี่หนื่อดังบงนี้ก็ได้นี่มันบางในนี้ไงงานโบได้มันไก่มิจ้าคีไก่เลยเขานี่ก็วิจารณ์โอ้ยโอ้คักเนาะป้องกันภัไยไม่หดนอนนะเนาะ เออแม่แล้วเฮาก็มีอยู่แต่เ้าบปไดจะอบ่งเนาะบ่มีรวมแล้วโลดอยังขาวคือเก่าอยู่เอออามันาบ่เยผเ้อ้าอสิดังสิดังไฟฮหดได้เฮ็ดกินบ่บัดนี้เออว่าเฮ็ดกินว้ว่แล้วปามยังเฮ็ดกินนี่มีกบตัวนึงโอ้ด่กบตัวนึงต้มสัวเ้อิต้มต้ม โอ้ยคาช่องคากระอิมแล้วคนเดียวมันตัวใหญ่อยู่คนเดียวว่ะมันกับโมเมนว่าแมนแมนเขาจะกินก็ได้ก็ดีอ่ะมือเช้าม้านล่างกินประหยัดเนาะเขาก็ไปอ่าจ้าโมเมนเขาเขาก็ไปเขาเระน้านเขาก็กินน้ำเจ้าถึงต้นเพลรเขาก็ะยาวละทาวาจะชวนไปหาเมย์ใหญ่เฮียวมันดนเลยเด้จ้าเจ้าไปจับว่าไปเพิ่นไปเวียกเนาะจ้าอ๋อเป็นมือใหม่อีกเนาะ เป็นมะออื่นบ่อหรือมือฮือก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่เขาสะ้ลูกเนาะเห็นอะไรก็ได้ไปอยู่แล้วเนาะป้ามาจอบเบิ้งเพ็เนาะเนี่ยว่าเป็นเพิ่นเป็นไข่ดอยดอยดอยเขาอาชัยไปน้ำลุดน้องเจ้าคือบ่หายางหาอย่างมันชิดเต็ดอยู่บ่อ อืยังไม่เชร้าได้หาอย่างเลยยังไม่เชร้าเลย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 พนดังไฟสิเฮ็ดกินพี่น้องพนจิตต้มกบเมื่อวานนี้ได้กบตัวหนึ่งเนาะว่าจิตต้มวันนี้พอได้ต้มแล้วกินยังแรงวันนี้แล้วแล้วเมื่อแรงวันนี้กินยังตัวแรงฮะอะไรวันนี้ฮะกินเขียดชองโตได้มันจะใช้เขียดแต่เมื่อเขาไปคูนกระปุกโอ้วให้นายปิ้งเออเขาไปปิ้งกินคนเดียวเขาชองโตเขาชองโตกันแล้ว มีผักมีหนาก็ลูกกิโลดอกขอกดอกแคร์มันบ่จชเติดได้เจ้าบอกขยีขยีมันมดน้ำมันเลยครับหมอมันน้ำมันนั่นคือกระไฟใหม่ๆนะยังอยู่เนาะลมมันบ่มีลมลมมันมดลมมันดันน้ำมันนะมันนนลมมันมดแล้วนี่ไงนะเพิ่งเขาจะไปถึงหนึ่งมันยังคือ โอ้ยคำแล้วมันไ่้เฮาจีเมื่อป้าได้มันได้อาอยู่ดีนี่แห้งให้เราให้รวยบ่ให้ช่วยจะเถื่อแล้วทนให้ถือเลขเด้อสามตัวมื่นนี่อย่าให้ผิดวังงั้นบ่มื่นอย่าให้ผิดวังในมื่นฮะเออบ่บ่ให้ผิดดอกมื่นไมื่นจีไปหาไม่ใหญ่เฮี้ยมื่นไปให้ได้เนาะเออเจ้าเจ้าเขาจะไปซื้อแมสอันนั้นเลยแมสคอโพดมาปลูกกันเด้วยคอมบังเขาจีเฮ็ดและประเทศบ่ได้เนี่ยเขาหัวควันไหมโอ้ธรรมดาแล้วไปแบบพอดีอันพอดีเขาหัวควันไหม เฮ็ดและเฮ็ดให้ได้วัรี้เป็นแบบนักเดาเออวันนี้ก็จบคลิปสำนีพี่น้องมื่อื่นที่ไปซื้อเม็ดกอโพดไปหาแม่ญายเฮียวเลยเพิ่นว่าเนาะวันนี้ก็ไทยชุดนี้บ่มีหยังเลยพี่น้องขอบใจเด้อ